อะไรกันแน่ที่ทำให้ประชาธิปไตยสามารถตอบสนองต่อเสียงของประชาชนได้อย่างแท้จริง วันนี้เราจะมาลองหาคำตอบ ผ่านเรื่องราวการเดินทางทางการเมืองที่ต้องบอกว่าแตกต่างกันอย่างสุดขั้วของสองประเทศครับ คำถามนี้นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องในตำรานะ แต่มันเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นจริง ๆ ไม่นานมานี้เลย กับเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนวงการเมืองไปทั่วโลก และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เราย้อนกลับไปช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ กันหน่อยครับ ตอนนั้นประชาธิปไตยของเกาหลีใต้กำลังถูกท้าทายครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์สมัยใหม่เลยก็ว่าได้ เมื่อประเทศต้องมาเจอกับวิกฤตการณ์ทางรัฐธรรมนูญ แบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน
คือจู่ๆประธานาธิบดียุนซอกยอก็ประกาศใช้กฎอัยการศึก ซึ่งการกระทำครั้งนี้เนี่ยถูกมองว่าเป็นการใช้อำนาจที่เกินขอบเขต และเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อหลักการประชาธิปไตยเลยนะครับ มันเลยจุดชนวนให้เกิดปฏิกิริยาตอบโต้ที่รุนแรงแล้วก็รวดเร็วแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
ที่น่าสนใจคือพลังที่ออกมาตอบโต้เนี่ยไม่ได้มาจากแค่ฝ่ายค้านในสภาอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือพลังมหาศาลจากประชาชนบนท้องถนน ที่พร้อมใจกันลุกขึ้นมา เพื่อปกป้องระบบที่พวกเขาต่อสู้เพื่อให้ได้มันมา โอ้โห นี่เป็นภาพการแสดงพลังที่น่าทึ่งมากๆครับ
คำถามสำคัญก็คือ อะไรที่ทำให้สังคมเกาหลีใต้สามารถตอบสนองได้รวดเร็วและทรงพลังขนาดนี้ คำตอบมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าสี่เสาหลักที่ค้ำจุนประชาธิปไตยของเขาเอาไว้ ซึ่งภาพจะยิ่งชัดขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อเราลองเอามาเปรียบเทียบกับบริบททางการเมืองของไทย มาดูเสาหลักแรกกันเลยครับ และอาจจะสำคัญที่สุดด้วย นั่นก็คือหลักการเรื่องความรับผิดชอบ ที่ยืนยันอย่างหนักแน่นเลยว่า ไม่ว่าใครจะมีอำนาจสูงสุดแค่ไหนก็ตาม จะอยู่เหนือกฎหมายไม่ได้เด็ดขาด ซึ่งนี่คือรากฐานสำคัญของความเท่าเทียมเลยครับ
พอมาดูเทียบกันแบบนี้แล้วจะเห็นภาพชัดเลยครับ ในฝั่งเกาหลีใต้เนี่ยเราจะเห็นการนำตัวผู้นำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบัน หรือแม้แต่อดีตผู้นำเผด็จการก็ตาม ซึ่งสิ่งนี้เองครับที่สร้างความเชื่อมั่นอย่างสูงให้กับประชาชน แต่พอหันมามองที่ไทย เราจะเห็นภาพที่ต่างออกไปหน่อย คือการดำเนินคดีที่ไม่ต่อเนื่อง หรือบางครั้งก็มีการนิรโทษกรรม ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลโดยตรงต่อความเชื่อมั่นของประชาชน ที่มีต่อระบบยุติธรรมในระยะยาวครับ
เอาละครับ เสาหลักที่ สอง ก็คือ พลังของประชาชนเองเลยครับ อันนี้ไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะครับ แต่มันคือบทบาทของพลเมืองที่ลุกขึ้นมาเป็นเหมือนผู้พิทักษ์ประชาธิปไตยของตัวเอง อย่างที่เราได้เห็นกันไปในเหตุการณ์ปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นแหละครับ โอ้โห ความแตกต่างตรงนี้มันลึกซึ้งมากนะครับ คือในเกาหลีใต้เนี่ย ประวัติศาสตร์การต่อสู้ของพวกเขาทำให้ประชาชนรู้สึกว่าระบบการเมืองนี้เป็นของพวกเขาจริง ๆ การออกมาเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องประชาธิปไตยจึงเหมือนเป็นหน้าที่เลย แต่ในบริบทของไทย การเคลื่อนไหวทางการเมืองของประชาชนมักจะต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกว่า เอ้ย เสียงของตัวเองไม่มีพลังมากพอที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนได้จริง ๆ มาต่อกันที่เสาหลักที่ สาม นะครับ นั่นก็คือเรื่องของเสถียรภาพทางการเมือง ซึ่ง
มันก็คือความสามารถของระบบในการจัดการกับความขัดแย้งต่างๆ ได้ โดยที่ไม่ต้องถึงขั้นล้มกระดาน หรือล้มล้างโครงสร้างทั้งหมด ประเด็นนี้ยิ่งเห็นภาพชัดเจนมากครับ เกาหลีใต้เนี่ยไม่มีรัฐประหารเลยนับตั้งแต่เปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตยทำให้การพัฒนาของประเทศมันเดินหน้าไปได้อย่างต่อเนื่อง แต่ในไทยการรัฐประหารที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันเหมือนกับการกดปุ่มหยุดกระบวนการประชาธิปไตยเอาไว้ทำให้การพัฒนาในระยะยาวต้องสะดุด ซึ่งมันกระทบไปหมดเลยครับ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจและความน่าเชื่อถือในเวทีโลก และเสาหลักสุดท้ายที่เป็นเหมือนตัวค้ำจุนโครงสร้างทั้งหมดนี้ไว้ ก็คือความแข็งแกร่งของสถาบันตรวจสอบถ่วงดุลนั่นเองครับ องค์กรอิสระเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นเหมือนปราการด่านสำคัญเลยนะ ในการป้องกันการทุจริตและการใช้อำนาจในทางที่ผิด ความน่าเชื่อถือขององค์กรตรวจสอบจึงเป็นหัวใจสำคัญเลยครับ ในเกาหลีใต้องค์กรเหล่านี้ได้รับความไว้วางใจสูงมาก ถูกมองเป็นผู้พิทักษ์ประชาธิปไตยจริง ๆ ในขณะที่องค์กรในไทยบางครั้งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความเอ็นเอียง ซึ่งมันก็ค่อยๆ บั่นทอนความเชื่อมั่นลงไป เอาละครับสี่เสาหลักนี้อธิบายได้ดีเลยว่าทำได้อย่างไร แต่ถ้าจะให้เข้าใจว่าทำไมจิตวิญญาณประชาธิปไตยของเขาถึงเข้มแข็งได้ขนาดนี้ เราต้องมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์กันหน่อยครับ วัฒนธรรมประชาธิปไตยที่แข็งแกร่งแบบนี้นะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนนะ แต่มันถูกหล่อหลอมขึ้นมาผ่านการต่อสู้ การเสียสละมานานหลายทศวรรษเลยทีเดียว ไทม์ไลน์นี้แสดงให้เห็นเส้นทางการต่อสู้อันยาวนานของพวกเขาเลยครับ ตั้งแต่ยุคเผด็จการทหารที่ยาวนานหลายสิบปี ไปจนถึงการลุกฮือของนักศึกษาในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ และการประท้วงครั้งใหญ่ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ที่นำไปสู่ประชาธิปไตยที่มั่นคงในที่สุด ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันค่อยๆ หล่อหลอมจิตสำนึกร่วมกันของคนในชาติว่าต้องปกป้องสิทธิเสรีภาพเอาไว้ให้ได้ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยครับ แต่มันเป็นผลผลิตโดยตรงจากประวัติศาสตร์บทนี้นี่เอง
เพราะฉะนั้นสำหรับคนเกาหลีใต้แล้วคำว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวหนังสือในตำราเลยนะครับ แต่มันคือประสบการณ์จริงที่แลกมาด้วยเลือดเนื้อและน้ำตา และมันได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนทางการเมืองของชาติ ที่ส่งต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้
แล้วเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันสำคัญยังไงคำตอบก็คือ ผลลัพธ์ของมันคือระบบที่มอบผลประโยชน์ที่จับต้องได้จริง ๆ ให้กับพลเมืองของประเทศครับ คือพอองค์ประกอบทุกอย่างมันทำงานร่วมกัน ผลลัพธ์ที่ได้มันก็ชัดเจนมากครับ ตั้งแต่เรื่องการป้องกันการทุจริต ที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่างบประมาณถูกใช้เพื่อส่วนรวมจริง ๆ ความรับผิดชอบของผู้นำที่สร้างความไว้วางใจ ไปจนถึงพลังของประชาชน ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของประเทศอย่างแท้จริง ซึ่งทั้งหมดนี้มันส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตและอนาคตของชาติเลยครับ
เนี่ยจะเป็นบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดแล้วครับ ก็คือการผสมผสานกันระหว่างสถาบันที่แข็งแกร่ง กับพลเมืองที่ตื่นตัว นี่แหละคือสูตรสำเร็จที่สร้างประชาธิปไตยที่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนอย่างแท้จริง มันเป็นระบบที่การตรวจสอบอำนาจจากข้างใน ได้รับการเสริมกำลังจากสายตาของประชาชนที่คอยจับจ้องอยู่เสมอจากข้างนอกนั่นเอง สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องราวของสองประเทศนี้มันก็ได้ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ เอาไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อว่า จริง ๆ แล้วอะไรคือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อประชาธิปไตยที่มั่นคง และเราต้องตื่นตัวและเสียสละมากแค่ไหน เพื่อที่จะสร้างและรักษาระบบการเมืองที่รับใช้ทุกคนได้อย่างแท้จริง